สวัสดีค่ะ ตอนนี้จีอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นะคะ แม่สำอาง ไหนให้ดูหม้อซุป โอ้โห สุดยอด เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวก่อน มีทั้งน้ำตก มีทั้งน้ำใสนะแม่เนาะ โอ้ใครผ่านมาแถวร้อยเอ็ดใครผ่านมาเส้นนี้แวะกินได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆก๋วยเตี๋ยวแบบหรูก็มีนะ แต่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อะไรนะเนี่ย อ๋อ รับกระจายสินค้า เป็นอะไร อะไรนะ
เม็ดเงิน
อ๋อบริษัทเม็ดเงิน นี่นะคะ ใครผ่านมาใช้บริการได้ ติดต่อได้เลย เบอร์อยู่ตรงเนี้ย โอเค นี่ก๋วยเตี๋ยวแม่นะ ค่ะ ที่กำลังจะมากินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กำลังจะไปกรุงเทพ เดี๋ยวยังไงก็ นี่ดูนะ สะอาดสะอ้าน ใครผ่านมาแถวร้อยเอ็ดมากินได้เด้อ ดู อันนี้จะเป็นหม้อน้ำตกของแกอาจจะเป็นเห็นคราบเป็นคราบเลือดนะ แกจะเก็บไว้อย่างนี้นะคะ แกมันไม่ได้สกปรกนะ ดูสิความสะอาด คนเราอ่ะบ้านๆจะเอาอะไรมากใช่ไหมคะ มีทั้งน้ำแข็งใส มีทั้งทุกสิ่งอย่างเลยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเส้นที่เขากินกันนะคะ เป็นเส้นหน้าร้านข้างร้านเลยค่ะ นี่ของจิเส้นน้อยนะคะแม่
จ้ะเส้นน้อยสอง
จ้ะ นี่เห็นไหม แม่กำลังลวกค่ะ เดี๋ยวรอแม่ดูแม่ทำแป๊บหนึ่งนะ ร้านนี้สุดยอด เรียกได้ตามใจ สั่งได้ตามใจใช่ไหมแม่
จ้ะ
เนาะ โอ้สุดยอดเหยียบเท้าแม่ <laughs> นี่ค่ะ ดู โอ้ย แม่จีไม่เอาหมูสดนะจีเอาเล้งแล้วก็หัวไชเท้า ลูกชิ้นจีไม่เอา แต่ราคาเหมือนเดิม เพราะว่าเนื้อมันโอ้โหนี่เนี่ย แฟนเสียจงมาแล้วค่ะ <laughs> ลูกสะใภ้ดิฉันกำลังเดินมาแล้วค่ะ
อันนั้น
ลูกสะใภ้ดิฉันค่ะ
งานกับเพื่อนไปเอาอันพริกไทยไม่จะขวดแน่พริกไทยเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายตังค์
นาน สุดยอด อันนี้แม่กำลังปรุงเครื่อง อันนี้แม่กำลังปรุงเครื่องนะคะ กระเทียมเจียว ไม่เป็นเส้นเล็กนะคะ ดูกันยาวๆไปเลย อันนี้วันนี้จะเลี้ยงลูกสะใภ้ด้วยชามหนึ่ง สงสารนาง นางมานั่งคอยตั้งแต่เช้า
หน้าสลอนตั้งแต่เช้า
หน้าสลอนตั้งแต่เช้า นี่คุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์เหมือนกันกับจีนั่นแหละ
จ้ะ
แล้วแกก็มาอยู่นี่ ตั้งนานแล้วเป็น20-30 ปีแล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
เห็นไหม โอ้ยสุดยอดน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ชอบก๋วยเตี๋ยวบ้านๆอ่ะที่ไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นแบบน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะที่ชอบแบบนี้
โอ้ยมันเละหมดแล้วมั้งเล้งอะ
โอ้เห็นไหม นี่ ทีเด็ด ทีเด็ด สุดยอด ลูกค้าแม่ก็มาเรื่อยๆ
เอาเส้นหมี่ขาวครับ
จ้ะ
น้ำตกพิเศษ
จ้ะ
แล้วก็ เส้นเล็กเย็นตาโฟพิเศษ
จ้ะ
สุดยอดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
แกะให้ไหม
ไม่ค่ะไม่ต้องแกะแม่หนูไปแกะเอง เดี๋ยวดูไปแกะเอง
เอาอันนี้ไม่ได้แกะแล้ว
เอาไว้อย่างนั้นแหละค่ะเดี๋ยวหนูชอบไปดูดกระดูกมัน
โอ้
กระดูกมันหวาน
อ๋อ เอาน้ำใส่อีกไหม
เอาค่ะ หนูชอบน้ำซุปเยอะๆพอแล้วค่ะ โอ้ยสุดยอดใครผ่านมาแวะมากินแวะมาอุดหนุนแม่ได้เลยนะ ตอนนี้นางกำลังแกะพริกไทยให้ดูใกล้ๆ แบบเป็นบ้าน ไม่รู้อาจจะได้ชิมให้ดูหรือเปล่านะ <laughs> สุดยอดค่ะ ของเสียเอาน้ำตกนะแม่
จ้ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
โอ้เลยแล้ว
เห็นเหมียวไหมนั่นนะ
อุ้ย
อ้ายเหมียวปิดร้านน่ะตอนแรก
จับไปปาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิคะลูกสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกล้องกรอย่าอาย
สวัสดีค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
มองไม่เห็นลูกสาว
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวแก้ช้างทับกัน <laughs> ช้างทับเมื่อคืน
เออช้างทับไปเนาะ ไม่หิวข้าวเลย
ไม่หิวข้าว
กินให้
อยากอะไรร้อนๆ
กินให้หายสั่ง
อืม
หายสวงเลย
อุ๊ยวันนี้แกอร่อยน้ำซุปแกอร่อย
อืม เพราะว่าเราไม่ได้กินหลายวันหรือเปล่า
ใช่
เนาะถ้ากินบ่อยแล้วมันจะแบบ
เหรอ
อืม เดี๋ยวไปเอาถั่วในตู้เย็น
จะบอกนะว่าล้างจาน
อืม ทำหมดทุกอย่าง
โอ้
บนโต๊ะเละเลยอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
แต่ทำเละมากบนโต๊ะ
ไอ้นั่นก็ลืมถอดปลั๊กใช่ไหม
ไหน
ไอ้ตัวนั่นแหละเอาไว้อย่างนั้นเหรอ
ปิดแค่ชีวิตก็ได้หรอก ครับปิดที่นี่
นะที่โยนบอกให้ว่ามันจะไม่เอา
ใช่ ป้ายแดง แล้วรถไฟมา ชอบบันไดหามเลยหล่มตายไหม
ถั่ว ถั่วหวานดีนะ ถั่วหวานดี
โคตรเจ็บไม่หรอก ท่านนี่
แล้วอันเสร็จจะไปกรุงเทพต่อนะครับ
ขอโทษนะคะเสียงคลื่นรถอาจจะดังนิดนึง
เสียเงิน
ไม่นิดนึงเลยล่ะค่ะ
เจ๊ดังด้วย เจ๊ดังด้วยรถ
อืม
ถั่วสวยมาก วันนี้ก๋วยเตี๋ยวขายดีนะ
อือหือ
อากาศร้อน
น่ามันขายดีงาน
คุณไปเจอสายชาร์จที่ไหน
ที่นี่
อ๋อ
ฮะ
อยู่ที่นี่
ก็บอกว่าอยู่ที่นี่
เจ๊เก๊เหรอ
ที่หัวเบิ่ง
อยู่ตรงกล้องวงจรปิด จำได้ว่าทำไปวนไว้มันจะแบบโอ้
ขอทานไม่ลอง
โหสวย
ดีกุญแจเขียนเบอร์ไว้นะง่ายนะ
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาไว้ดอกนั่นเลยเนาะ
ถ้าอีกดอกหนึ่งมันดอกอะไร
ไม่เหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้เขียนไว้ใช่ไหม
อันนั้นคือแต่งไว้
อืม
สเปรย์ไว้อะค่ะ
เสียงระเบิด
โอเค
ครับผม
ทานก๋วยเตี๋ยวข้าว บอกแม่ว่า ไม่เอาหมูไม่เอา ลูกชิ้น จะเอาแต่กระดูก
เด้งใจถั่วเลย
อ๋อไปเลย เอาชัวร์ อ๋อเอาแต่เล้ง โอ้ของเสียหน้าเผ็ดจังเลยเนาะ แบบ
อืม
จัดจ้านเนาะ
จงกินเปรี้ยว
น่ากินเผ็ด
กินเลย
หนูไม่กินเผ็ด แม่นี่ของแม่อีกแล้ว
อ่าฮะซื้อของแม่อีกแล้ว
อืมหวาน
หวานมาก
อุบัติมันงอนคักงอนแน่อยู่ไหวเลย
สบู่นะใช้ดี
อืม
เดี๋ยวจ่ายตังค์
ใช้ไปเรื่อยๆหน้าบอยยังดีขึ้นเลยแต่ก่อนรู้ย
บอยเป็นคนเงียบๆนะเป็นคนแบบอะไรก็ได้สบาย
อืม อืม ไม่ได้
ร้อน
ๆนั่นไง
อากาศก็ร้อน ยังไม่หายแห้งเลย
แล้วแม่ติติไม่
ใช่
แล้วแม่ติติ ไม่งงเหรอว่า ทำไมร้านยังไม่เปิด
ไอพี่โทรไปบอกเรา
เหรอ
เอาพี่เมย์มาเปิดร้านแล้วก็เข้าใจว่า ร้านกาแฟหรือร้านอะไรวะ มันวางสายไปก่อนเนาะไปถามว่าเสียไม่ได้ไปเปิดร้านเหรอ มีคนแบบงงนะว่ากุญแจอยู่กับเรานะ
อ๋อ
เออทำไมไม่เปิดร้านอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยรีบไปเลย ต่อน้ำแข็งได้3 สอบ 100แล้วก็เอา5 สอบเลยเนาะ
เหรอเก่งอ่ะ
เอามันเอาได้แล้วทีนี้ จ่าย170จริงๆมัน175นะ
อย่างน้อยยัง5 บาทยังลดได้เลย
เออ
เนี่ยคุยง่ายเนาะ
ไอ้โจ้มันบอกว่าได้ได้พี่เดี๋ยวผมจัดให้นะ
เป็นเพราะบอยบอกไงไหม
เออ
เมื่อเช้ามีน้ำแข็งขายออกไหม
มันมาเร็วอยู่โทรไป โทรให้มาเร็ว
เมื่อเช้ามีลูกค้าไหมคะ
เรื่อยๆแต่ไม่แบบ ไม่เยอะ ขนาดน้ำยังเงียบเลย ปกติส้มตำไม่ดีตอนเที่ยงนะโอ้เนาะ
อืม
มันจะเงียบถ้าเงียบก็เงียบหมดเลย ส้มตำ
อืมเพิ่งจะบ่ายโมงเอง
บ่ายโมง
จำจะขายได้ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อืม
ช่วงเช้า
อ๋อ
ก็ถึงลูกประมาณทุ่มกันนะ
ค่อยๆไป
อืม
ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอ
สวัสดี้ดิ